ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 4 นะคะ มิถุนายนนะคะ วันนี้นะคะ นุชก็มีชุดเซตนะคะ วันนี้จะเป็นชุดเซตนะคะ บอนสีชุดเซต EP ที่ 71 นะคะ ชุด EP นี้จะเป็น EP ที่ 71 แล้วนะคะท่านผู้ชมไม่เจอกันหลายวันนะคะ เนื่องจากไปรษณีย์นะคะ หยุดยาวนะคะท่านผู้ชม เปิดอีกทีก็วันอังคารนะคะสำหรับ EP ที่ 71 นี้นะคะ นุชแบ่งให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปเลี้ยงกันนะคะ จะเป็นกระถาง 6 นิ้ว 1 กระถางนะคะ แล้วก็จะเป็นกระถาง 4 นิ้วนะคะ 2 กระถางก็คือจะเป็นบอนชนิดเดียวกันนะคะ เอาไปให้จัดรวมฟอร์มกอนะคะ ไว้รอหน้าฝนกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับชุด EP ที่ 71 นี้นะคะ นุชแบ่งให้ในราคา 350 บาทนะคะท่านผู้ชม 350 บาทรวมส่งนะคะ ทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้นะคะ นุชก็มีแบ่งให้ท่านผู้ชมนะคะจำนวน 10 ชุด 10 ตะกร้าด้วยกันนะคะ ในราคา 350 บาทนะคะ 350 บาทส่งฟรีนะคะ ส่งแบบตะกร้านะคะไปรษณีย์ไทยนะคะท่านผู้ชมสำหรับรอบส่งนะคะสำหรับรอบส่งนะคะ นุชจัดส่งของนะคะ ให้วันอังคารนะคะไปรษณีย์ไทยนะคะ เปิดทำการวันอังคารนะคะ เนื่องจากวันหยุดยาวหลายวันเลยนะคะ เปิดอีกทีก็วันอังคารนะคะท่านผู้ชมจัดส่งรอบวันอังคารนะคะ350 บาทนะคะ350 บาทรวมส่งนะคะ ทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะ เบอร์นี้นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์นะคะ หรือจะสแกน QR code นะคะ ทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชม นุชวิ่ง QR code นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์คลิปให้นุชด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะคะ คลิปใหม่ๆที่นุชลงนะคะ เร็วขึ้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่กดนะคะ ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงนะคะ มาเห็นอีกทีนะคะ ไม้สวยๆนะคะ ไม้ที่ท่านอยากได้นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะทำให้พลาดนะคะ ยังไงฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 10 ชุดนะคะ นุชมีบอนสีอะไรนะคะ มาแบ่งปันกันบ้างนะคะ นุชจะสำรองไว้นะคะ อย่างละ 2 ชุด 2 ตะกร้านะคะ ท่านใดนะคะ ก็คือท่านใดนะคะ เผื่อไว้ด้วยเนาะเผื่อไว้ด้วยนะคะ ว่าสมมติว่าอยากได้ตะกร้านี้นะคะ สมมติว่า 1 กับ 2 นะคะ อยากได้ตะกร้า 1 ก็เผื่อไว้นะคะ เผื่อ 1 นะคะ มีท่านผู้ชมนะคะ รับไปก่อนหน้าแล้วนะคะ สำรองไว้เลยนะคะอยากได้ตะกร้าไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะวันนี้นะคะวันนี้จะเป็นกระถาง6นิ้ว1กระถางนะคะแล้วก็จะเป็นกระถาง4นิ้วนะคะ2กระถางนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่ตะกร้าที่1นะคะตะกร้าที่1นะคะนุชจัดรวยล้นฟ้าไทยนะคะรวยล้นฟ้าไทยอันนี้จะเป็นกระถาง6นิ้วนะคะกระถาง6นิ้วนะคะ1กระถางนะคะ แล้วก็จะเป็นชายชนนะคะชายชนจะเป็นกระถาง4นิ้วนะคะชายชน2กระถางนะคะชายชนจะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะนี่นะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่1นะคะท่านผู้ชมตะกร้าที่1นะคะ350 บาทนะคะไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่2นะคะตะกร้าที่2นะคะนุชก็จัดรวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้าไทยนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะท่านผู้ชมเอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะยังไม่ต้องเปลี่ยนดินนะคะต่อมานะคะกระถาง4นิ้วนะคะก็จะเป็นชายชนนะคะชายชนจะมี2ต้นในกระถางนะคะ2ต้น3ต้นในกระถางเลยนะคะนี่นะชายชนนะคะ2กระถางนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่2นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่3นะคะตะกร้าที่3นะคะนุชจัดปีมะโรงนะคะกระถาง6นิ้วจะเป็นปีมะโรงนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วล้นๆแล้วนะคะอันนี้สามารถเอาไปอัพ8อัพ10ได้นะคะล้น6มากแล้วเนาะปีมะโรงนะคะ1กระถางนะคะแล้วก็จะเป็น องค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝันป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า2กระถางนะคะเป็นกระถาง4นิ้วนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่3นะคะท่านผู้ชมจ๋าไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่4นะคะตะกร้าที่4ก็จะเป็นปีมะโรงนะคะปีมะโรงกระถาง6นิ้วนะคะล้นๆแบบนี้เลยนะคะปีมะโรง1กระถางนะคะแล้วก็องค์หญิงทอฝันนะคะป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ2กระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋าตะกร้านี้คือตะกร้าที่4นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่5นะคะตะกร้าที่5นุจัดนารีบุรพานะคะนารีบุรพาป้ายสวยๆนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะเอาไปใส่8นิ้ว10นิ้วได้แล้วนะคะนี่นะใหญ่มากนะคะล้นกระถาง6แล้วเนาะนารีบุรพานะคะ1ต้นนะคะแล้วก็กระถาง4นิ้วนะคะนุชจัดธาตุบางแก้วนะคะหน้าหวานๆนะคะ2ต้นนะคะให้เอาไปใส่รวมฟอร์มกอกันสวยๆนะคะไว้รอหน้าฝนที่กำลังจะเข้ามานะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่6นะคะตะกร้าที่6ก็จะเป็นนาลีบุรพานะคะนาลีบุรพานะคะจะเป็นกระถาง6นิ้วล้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมนาลีบุรพานะคะ1กระถางนะคะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะหน้าชมพูหวานๆแบบนี้เลย2ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่6นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่7นะคะ ตะกร้าที่7นะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่เศรษฐีนะคะ ฟอร์มกอนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ จะมี2ต้นในกระถางนะคะสำหรับไก่เศรษฐีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มกอนะคะอันนี้ไปตั้งไว้ได้เลยนะคะ หรือจะไปเปลี่ยนกระถาง8กระถาง10ได้แล้วเนาะนี่นะ ใหญ่ๆเลยนะคะ ไก่เศรษฐีฟอร์มกอ1กระถางนะคะ แล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ2ต้นนะคะ เอาไปรวมกอนะคะ นี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่7นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่8นะคะ ตะกร้าที่8ก็เป็นไก่เศรษฐีเช่นกันนะคะ ไก่เศรษฐีนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ2ต้นในกระถางนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ เอาไปอัพ8หรือ10ได้แล้วเนาะไก่เศรษฐี1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ ป้ายมาแล้วสวยๆแบบนี้นะคะฮับฮับแบบนี้เลย2ต้นนะคะ นี่คือตะกร้าที่8นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่9นะคะ ตะกร้าที่9นะคะนุจัดศิลานักปราชญ์นะคะต้นนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ กระถาง6นิ้วล้นๆเลยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะศิลานักปราชญ์1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะรวยล้นฟ้าไทยนะคะ2กระถางนะคะ ตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าที่9นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่10นะคะ ตะกร้าที่10ต้นนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ ป้ายสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนี่นะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วเช่นกันนะคะ สาวนครชัยศรี1ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรวยล้นฟ้าไทยนะคะรวยล้นฟ้าไทย2ต้นนะคะ เอาไปปลูกฟอร์มกอกันนะคะ นี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่10นะคะท่านผู้ชม10ชุด10ตะกร้านะคะ แล้วก็มาดูตะกร้าพิเศษกันนะคะท่านผู้ชมจ๋าตะกร้าพิเศษนะคะ ชุดพิเศษ100บาทเนาะวันนี้นะคะนุชจัดนางฟ้าจำแลงนะคะ ให้2ต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นบัวหิมะนะคะ2ต้นนะคะ ชุดพิเศษตะกร้านี้นะคะ ในราคา100บาทนะคะท่านผู้ชม100บาทนะคะ กติกาในการรับซื้อนะคะ ชุดพิเศษของเราก็คือรับชุดเซตนะคะ ตะกร้า1ถึงตะกร้า10นะคะ1ตะกร้านะคะ สามารถแลกซื้อชุดพิเศษได้ในราคา100บาทนะคะท่านผู้ชม มีสำรองหลายชุดนะคะ ถ้าใครอยากรับชุดพิเศษก็บอกด้วยนะคะ สมมุติว่าท่านผู้ชมนะคะ รับตะกร้าที่10นะคะ1ตะกร้าเนาะมี3ต้นนะคะ350บาทนะคะแลกซื้ออีก100นะคะ ก็จะเป็น450บาทเนาะ450บาทนะคะท่านผู้ชมก็จะได้บอนสีนะคะ ทั้งหมด7ต้นนะคะ ก็จ่ายในราคา450บาทรวมส่งให้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ EP ที่71นะคะนุชก็มีมาแบ่งประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งหมด10ชุด10ตะกร้านะคะ ชอบตะกร้าไหนนะคะ ชอบตะกร้าไหนนะคะ จดชื่อเนาะแล้วก็สำรองเผื่อไว้ด้วยนะคะ เผื่อตะกร้าที่ถูกใจนะคะ มีลูกค้าท่านอื่นรับไปก่อนแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีความสุขนะคะ กับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ